ปูดองอันยอง
อัน
คุณผู้ชมดูกันตอนกี่โมงอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
อืม อ่ะกระเทียมโทนจ้ะ
ดาหวันเธอปัง
อืม อืม <laughs> มีสิทธิ์อะไรมาซื้อพร้อมกัน
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วนี่ถ้าใครคุ้นเคยฉากหลังของเราคุณผู้ชมก็จะรู้เลยว่าวันนี้ข้าวเม่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะเออเพราะว่าความฟรุ้งฟริ้งเจ้าหญิงแบบนี้ข้าวเม่าก็จะอยู่ที่อ้าวผีอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่บ้านกัจจังค่ะวันนี้เราจะมากินข้าวบ้านกัจจังเปี้ยว อุ๊ยใคร
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
เออเป็นความบังเอิญทั้งนั้นเลย
ไม่รู้เลย
ช่องพวกเราเน้นความธรรมชาติอยู่แล้ว สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel แล้วก็นี่อยู่กับ guzjung jiraa นั่นเอง
ค่ะ
อ่าวันนี้คือคราวที่แล้วอะที่ฉันซื้อปูไข่ดองมากินบ้านเธออะวิวิวดีวิวปังอลังเวอร์ดังนั้นเนี่ยอะไรที่วิวดีเราจะทำซ้ำๆเพราะเราเป็นคนแบบไม่มีหัวคิดแล้ว
อืม อ๋อเหรอ <laughs>
<laughs> ไม่รอเล่นคือวันนี้กัจจังนางมีไลฟ์สดข้างบนแล้วพอดีแบบว่าออยลี่มาช่วยเพราะว่าของเยอะมากนี่
ใช่ เหนื่อยมาก
กัจจังนะเวลานางเคลียร์ตู้เสื้อผ้าทีนะคุณผู้ชมขายเหมือนให้ฟรีอะดังนั้นวันนี้นางก็คือไลฟ์แบบมาราธอนสามชั่วโมงก็เลยผู้ช่วยคนเดียวนี่นิวไม่พอนะคะมีออยลี่มาช่วยด้วยเขาก็เลยมาแบบดูลาดเราแล้วก็เลยซื้อเป็นแบบว่าคราวที่แล้วเรากินเจดากัน
ค่ะ อืม ใช่
แต่ว่ามันมีแบบอย่างหนึ่งที่ฉันยังไม่เคยกินแล้วฉันอยากกินมานานแล้วคือพวกที่มันดองซีอิ๊วเกาหลี
อือหือ ก็ไม่เคยอยากมาก
โอ้ คือมันไม่ใช่มีแค่ปูไข่ดองนะ
อ่า
มันมีพวกกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีมีแซลมอนที่ฉันแบบเห็นคนกินแล้วฉันอยากกินอ่ะ
อุ้ย แซลมอนของโปรด
โอ้ฉันเห็นยาย bow kanyarat กินบ่อยฉันอยากกิน
อ่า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 
วันนี้ก็เลยซื้อมากินกันกับกัจจังคุณผู้ชมครับ
yes
เออแต่ก่อนที่จะกินจะขอพูดถึงเรื่องที่คุณผู้ชมถามช่วงนี้สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเรื่องสีปาก
อืม อ๋อ
คนชอบถามฉันในช่วงนี้ว่าแบบพี่เมาคะใช้ลิปสีอะไรของอะไรทำไมสวยจังอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็เลยจะเฉลยแล้ว
อ่า
ในวันนี้ว่าเข้ามาไปสักปากมา
<laughs> ใช่
คือตอนแรกเลยนะช่วงก่อนๆคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามาจะปากแดงตอนเริ่มกินข้าวช่วงหลังๆท้ายคลิปจะเริ่มเป็นลูคีเมียละ คือปากกูจะเริ่มซีดแบบไร้สีไร้สีสันใดๆทั้งสิ้น
เออ เออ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 
ซึ่งกระจังอ่ะนางก็จะแบบเห็นแล้วก็แบบทักมาแบบมึงคือถ้าเกิดว่าหาลิปทนทนไม่ได้ไปสักปากไหม
เออ
คือแบบมันไม่ไหวอะมันซีดเกินไปอะไรเงี้ยกระจังก็เลยแนะนำร้านที่กระจังไปทำคิ้วมา
ใช่ อืม ใช่
เออ
คือจริงๆอะต้องบอกว่ากระจังก็ยังไม่เคยสักปากไปสักคิ้วแล้วเขาก็แนะนำว่าน้องกระจังเดี๋ยวพี่จะมีเทคโนโลยีใหม่เรียกว่า Baby Lips มาจากเกาหลีคือสักปากแล้วก็คือแบบรอลอกแค่สามวันแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดทำแล้วปากเป็นเกาหลีสีธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยคือป้ายยาเรานั่นแหละเราก็เลยชวนเขามาว่าเฮ้ยน่ามาลองทำเนาะ
อ่า เออแล้วความดีคือถ้าเธอทำอ่ะเดี๋ยวฉันทำเป็นเพื่อน
เออ อ่า
เป็นอภิชาติเพื่อนเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเรามีเพื่อนเราก็เลยไปทำ
อ่า อ่า
คือร้านนี้เป็นร้านของพี่เต้พี่เต้เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการสักคิ้ว
อือหือ ใช่
เออแต่เป็นอาจารย์สอนต่างๆโดดเด่นในเรื่องของการสักคิ้ว
เป็นอาจารย์เลย อ่าฮะ ใช่
ตอนเราสักปากพี่เต้เขาจะมาคอยดูสีดูอะไรให้ด้วยนะแล้วก็ช่างก็เป็นช่างแบบคือช่างที่เก่งมาก
อืม ใช่ train มาอย่างดีนะคะเป็นเหมือนมือขวาของพี่เต้อ่า
อืม เออนี่วันที่ไปทำนะเขามีการโปะยาชา
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็เริ่มทำให้เรา
ใช่
ระหว่างทำก็จะถามเรื่อยๆว่าเจ็บไหมคะเจ็บไหม
อ่าฮะ
ซึ่งบอกเลยว่าไม่เจ็บ
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมตอนกระจังตอนทำ
กำลังจะบอกเลยหลับ <laughs> คือเราก็ตั้งทำตอนแรกก็จังเก่งมากเลยเพราะว่าเราไม่เคยสักปากแล้วเราก็กลัวเฮ้ยมันจะเป็นเข็มเข็มจิ้มจิ้มปากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไปทำมาคือหลับไปตอนไหนไม่รู้รู้ตัวอีกทีคือเสร็จแล้ว
หลับ หลับไปเลย เออ สุดปัง
<laughs> ง่วงมากอ่ะเออ
ฉันฉันไม่ถึงกับหลับเพราะว่าฉันอะกลัว
กังวล
เออกังวลกังวลไม่ได้กังวลความเจ็บคุณผู้ชมกังวลว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม อ๋อ
เพราะว่า คือเธอเป็นผู้หญิงเนาะ
อ่า
สมมติปากเธอเข้ม
อ่าฮะ
เธอไม่เป็นไรนะ แต่ฉันน่ะยังผมสั้นหัวโปกอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าฉันปากเข้มเกินอะ
อ๋อ <laughs> แสนไปเออ
แจ๋นนะ เออแล้วคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าสักปากเสร็จอะก่อนลอกมันจะแจ๋นมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
เออที่เนี่ยคือใจเขาว่าชอบตั้งแต่สักเสร็จเลยอะ
อืม
แล้วก็ไม่น่าเชื่อคือฉันเคยสักปากเมื่อสามปีที่แล้ว
อือหือ
เธอเจ็ดวันลอก
อืม
ก่อนหน้านั้นเจ็ดวันคือกูออกไปไหนไม่ได้เลย
เออเออ
คือต้องใส่แมสแล้วก็คืออับอายเพราะว่ามันสีมันแบบมันเกินมันเกินคนอะมันเกิน
ใช่ เคยเห็นเพื่อนสักมาแล้วคือเป็นสีแดงแบบแป๊ด <laughs> ใช่ใช่
ที่สำคัญอันนี้ไม่โกหกเลยสามวันลอกจริงๆเออซึ่งที่เขามารอที่จะพูดถึงเนี่ยเพราะเขามารอให้สีปากมันลอกก่อนก็เลยจะให้คุณผู้ชมดูนี่คือสีปากของเขามาก่อนทำเป็นไงงงไปเลยสินี่ยังงงตัวเองเลยนึกว่าตัวเองเป็นลูคีเมียนี่แล้วก็นี่คือสีปากหลังจากเพิ่งลอกเลยคุณผู้ชมครับของเขามอเนี่ยจะเป็นโทนแบบเดี๋ยวต้องไปสักอีกครั้งถึงสองครั้งไปย้ำครั้งแรกเขาปรับสีผิวผิวอ่าของเขามอให้มันกระจ่างขึ้นมาส่วนของกระจังเนี่ยเหมือนสีปากสวยอยู่แล้วเขาก็เพิ่มความส้มให้มันสวยขึ้นไปอีก
อ่าอันนี้เรื่องจริงเลย ต้องไปย้ำ ที่มันคล้ำก่อน อ่า อืม
ซึ่งสวยเลยของเธอตอนสักโอ้
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องไปย้ำอยู่ดี
ประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่คอมเมนต์แนะนำว่าให้รีบโทรถ้าใครสนใจเพราะอะไรรู้ไหม
คิวค่ะ
ตอนกระจังนางไปทำคิ้วอะแล้วนางลงอะ
อืม
เขามองก็เลยแบบเออเธอเดี๋ยวฉันสักปากแล้วฉันสักคิ้วต่อเลยเนาะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
รู้ไหมว่าคิวสักคิ้วตอนเนี้ย ถึงปลายเดือนมกราคมคุณผู้ชม
<laughs>
ใครสนใจก็ลองไปได้นะกับพี่เต้สักคิ้วของเราเดี๋ยวนี้สักปากก็ปังไม่ไหว
ค่ะ สักปาก Baby Lips นะคะทุกคน
เออเป็นเทคนิคใหม่จากเกาหลี
อ่า
เดี๋ยวไปกินกันดีกว่าหิวโอ้
มาก พอ
ก่อนจะไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เดี๋ยวกัจจังจะไปสักปากสีม่วงกัจจังบอก ล้อเล่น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 ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้คุณผู้ชมต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกฝากกด Subscribe ไว้เลย มาแล้วค่ะวันนี้เราก็มีปูไข่ดองมีแซลมอนแล้วก็มีกุ้งซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ฉันจัดให้เราคนละชุดเลย
โอ๊ยน้ำลายสอไม่ไหวแล้วเธอ
เอ่อวันนี้ที่สั่งมานะครับคุณผู้ชมคือปูดองอันยอ
อ๋อ
งอ่าใช่คือเขาบอกว่าเป็นปูดองซีอิ๊วเกาหลีเจ้าแรกในไทยเลยแล้วก็ซีอิ๊วเนี่ยนำเข้ามาจากเกาหลีด้วยอืม
ร้านดังนี่อืม แล้วก็น้ำจิ้มเยอะมาก
นี่แอบกระซิบน้ำจิ้มมีสี่แบบเลยน้ำจิ้มแบบแรกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปกตินะแล้วก็มีนี่เป็นซีฟู้ดปลาร้า
เธอ
แล้วก็สีเขียวๆอันนี้เป็นซีฟู้ดวาซาบิแล้วก็เป็นซีฟู้ดมัสตาร์ดเออ
คือน้ำลายฉันแบบสอแบบไม่ไหวแล้วเธอ
เขามาชิมแล้วเขามาชอบสองอันคือซีฟู้ดมะนาวสวน
กับปลาร้าฉันดมแล้วฉันชอบมะนาวสวนกับปลาร้า
ใช่ไหมแต่มะนาวสวนนะต้องมาแล้วสีม่วง
ใช่มะนาวสวนนี่แบบหอมมากหอมมะนาวสุด
หอมน้ำจิ้มคือหอมแบบ
ๆหอมมาก
อืม ดูสีน้ำจิ้มดิอืม อันนี้เป็นมะนาวสวน โอ้โห ความข้นนะ
อือหือ โอ้ my gosh น้ำจิ้มตาหลุดมากเธอ
ตาหลุดไหม
อือหือเฮ้ยฉันกินแค่น้ำจิ้มคลุกข้าวได้เลยเนี่ย
ไหน
ยังกินแบบน้ำพริกไข่ปูเนี้ยตาหลุดมาก
โอ้ย เหมือนน้ำพริกไข่ปูเลยอะ
ใช่ไหม เออเหมือนน้ำพริกไข่ปูอะตาหลุดมาก
โอ้โห
อร่อยมาก
ฉันจะลองชิมนี่ก่อนเพราะฉันเกิดมาฉันยังไม่เคยกินเลยแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยจะลองกินสักทีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยเพราะว่าจะลองจะลองไม่ได้ลองสักที พอมีแซลมอนเราก็ต้องกินเป็นเหมือนข้าวปั้นเนาะอืมนี่ อันยองอาเซโย
<laughs>
มีกุ้งเหรอ
เออ
ลองลอง
ตื่นเต้นเลยเนี่ยคือแค่น้ำจิ้มฉันก็ตาหลุดแล้วนะ อืม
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 มัน คือซีอิ๊วเกาหลีมันเข้าเนื้อมากนะ
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะดีมาก
ประเด็นคือน้ำจิ้มคือดีมากพอกินกับแบบของอร่อยแบบหอมซีอิ๊วอีกแบบอือหือ
พวกเราไปอยู่ที่ไหนมาเอาดีๆ
นั่นเนี่ยไม่เคยกินเลย
เออ
อืม
ฉันถึงว่าทำไมเฮ bow kanyarat ทำกินตลอด
โห ไม่แต่ฉันยอมรับน้ำจิ้มเขาจริงฉันชอบน้ำจิ้มเขาที่หนึ่งเลย
นี่กุ้งบ้างลอกเลียนแบบกระจัง
ฉันก็ลอกเลียนแบบเธอแซลมอนบ้าง
<laughs> นี่คุณผู้ชมมาดูกุ้งอืมราดน้ำจิ้มไป ต้องกินกับข้าวนะคุณผู้ชมมันเข้มข้นมาก อืม
ไปเลย มะนาวสวน
อืม
อืม อืม เฮ้ยแซลมอนจึ้งมาก
ไง
แซลมอนลงซีอิ๊วอร่อย
ใช่ ฉันชอบแซลมอนมากเลย
เออ
ชอบแซลมอนมากกว่ากุ้งอีกอืม
แซลมอนมากกว่าเหมือนกัน กุ้งมันยังแบบ ก็จะยังชอบแบบดองปลาร้า
เออ
ดองน้ำปลาอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนอร่อยคนละแบบแต่ว่าแซลมอนดองเนี้ยค่อนข้างแบบโดดเด่นเลยอะเหมือนมันเข้ากันมากกว่า
สุด เราจะเริ่มกลับมาสู่ ของตายของเรา
โอ้โห
ไข่ก็คือจึ้งๆนะ
อืม
ปูไข่ดองของเรา เจอกันจ้าน้ำจิ้มจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะแม่ ไป
ทำไมแมนจัง
ไม่ไปนี่ฉันเรียนแบบพี่มาวินฟินเวอร์
เออ ลุยเฮีย
ลุย
ก็เลยทำไมแมนจัง
พี่มาวิน
<laughs> ขอรับบทรับบท ช่วงนี้อยากกลับใจเหรอจ๊ะ อยากคิดอะไรกับฉันแน่เลยอะ
ช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับ เพื่อนชนีของเราจะชอบแบบเอาแขนเข้ามาไปใช้บ้างอะไรไปใช้แอปทำเป็นมีผัวกันแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเดี๋ยวจะ insert ให้ตรงนี้ตึ้งนี่ตึ้ง
ล่าสุดคนบอกใช่พี่เมาเหรอฉันลงอ่ะเออเพื่อนอาบอกว่าเข้าเมา
เออ
พี่เมาใส่ชุดแบบนี้เหรอพี่เมาต้องใส่แหวนเพชรอะไรเงี้ยแล้วไม่คิดว่าเขาจะถอดไม่ให้โป๊ะเหรอคะ
คือ เออ เออ ใช่ฉันถอดเพราะว่าเดี๋ยวโป๊ะ
<laughs> ไปแล้ว อืม เฮ้ยปูปูก็ดีมากเลยอ่ะ อืม หนึบ
ความปังนะความขูดไข่ของเรานะ
เออ เอาทุกทุกลอกทุกซอกทุกมุม อืมปูก็อร่อยเนี่ยชอบจัง
อืม ปูมีความแบบมันทำให้ไข่นัวขึ้นไปเลยอ่ะ
อืม
อืม แต่แซลมอนนั่นเลิศ
เนาะฉันว่าแซลมอนเลิศ
นี่เราพยายามจำกัดคาร์โบไฮเดรตของเราด้วยการกินข้าวคนละกระปุกเล็กๆอีดอกจะหมดแล้ว สามคำข้าวจะหมดแล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นพี่มาวินฟินเวอร์นี่คุณผู้ชม ตักพริกอย่างนี้เลยนะพริกอย่างนี้ ตักพริกลงไปนี่ แซลมอน น้ำจิ้มหน่อย แซลมอนนะพริกอย่างนี้น้ำจิ้มอย่างนี้เลยนะ ไป อืม
เนี่ย ต้องกินแบบ guzjung jiraa คือฟิวชั่นตลอดเว อ่ะกระเทียมโทนจ้ะ ขาดใบสะระแหน่
ดาหวันเธอปัง เดี๋ยวมีกระเทียมโทนมาให้เรา ลิ้นเขาทำด้วยอะไรวะพี่มาวินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันกินพริกตามเขาก็ฉันแสบลิ้นแล้วเนี่ย
อ่ะฉันจะใส่กระเทียมโทนไปด้วย
โอ้ยปัง
อืม อือหือ อื้อหือ
เดี๋ยวฉันลองบ้าง นี่ เทียมโทน แล้วก็ มะนาวสวน
โอ้ย
อืม
ดับเลียนมาก
นี่ยังไม่มีสาระแหน่นะ
อืมถ้ามีใบสะระแหน่เนาะหอมเลยอ่ะ
ซีอิ๊วเขาอะ เอามาคลุกข้าวกินกับอะไรก็อร่อยแล้วว่าน้ำจ้งน้ำจิ้ม
ใช่ใช่ ซีอิ๊วมันหวานหวานนะไม่ค่อยเค็มนะคะทุกคนจริงๆลุงหมากก็เคยทำนะแต่มันเค็ม
จริงเหรอ
ดองไปสามวัน
เค็มปี
โอ้ยไข่หกออกมาใช้ได้ อืม ไข่หนึบมาก อืม อืม
เธอทำซะฉันอะ
ฟินมากเลยอ่ะ
อืม ปกติปูดองซีอิ๊วเกาหลีฉันเคยกินแต่ที่ ไนซูมิยู
อืมเขาเคยกินครั้งหนึ่ง
ซึ่งฉันก็ชอบนะ
อืม
โอ้โห เจ้านี้ก็ทำดี อืม
ฉันว่าฉันต้องซื้อที่ทุบปูไว้ที่บ้านแล้ว
นี่ จิ้ม
อืม
อืม อืม อืม อร่อยมาก
เนาะ ยังกล้ามอยู่
อืม
อืม
พวกเราดูหิวเนาะ
หิว <laughs> หิวจริงๆไลฟ์มาเหนื่อยมาก
ชอบมีคุณผู้ชมเมนคลิปที่เราอยู่ด้วยกันนะบอกว่าสองคนนี้กินอ่ะ ไม่ห่วงภาพลักษณ์เลยนะคะ ดีจังเลยค่ะ
<laughs> มันไม่ได้ดูสกปรกใช่ไหม
เขาว่าชมใช่ไหมเขาชม
อืม
ดีจังเลยค่ะ
ตรงนั้นแหละ
นี่เจอฉันเข้าไปนี่ชิ้นนี้ ตาย คุณผู้ชมดูกันตอนกี่โมงอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะครับ
เออ
<laughs> แล้วก็จะโดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์อืม อืม ฉันชอบมันหวานแบบหวานละมุนนะ มันมีกระเทียมโทนด้วย อืมกระเทียมโทนบ้านเธออร่อยอ่ะซื้อจากไหนวะ
เลย <laughs> ไม่รู้แม่ซื้อมาให้
เป็นกระเทียมโทนน้ำผึ้ง โอ้โห ปังปุริเย่นะ
ตายแน่ๆตายแน่
อือ
ๆโอ้ย สีปากฉันเป็นไงบ้างหลุดยัง
ไม่หลุดของฉันหลุดไหมอืมเนี่ยเรากินขนาดนี้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใช้ลิปอย่างเดียวบางทีมันเอาไม่อยู่แล้วอะ
อืม
มันก็เลยแบบ
ขูดปากกันซะ
อืม สักปากมันช่วยเยอะ คุณผู้ชมบอกว่าอะไรกันขนาดนั้นนะคะ
หิวโหยมากค่ะ
อืม แล้วเจอของอร่อยอย่างนี้นะ
น้ำจิ้มดีมากเลย
จริง กุ้งกุ้ง กุ้งดองซีอิ๊ว อืม ใส่จ้าหนึ่งชิ้น ปัง
เป็นหัวเด็ก อืม อืม
เออฉันลองกินหัวมั้ง
หัวอร่อยอ่ะมีเนื้อด้วย
อืม
อืม
แค่หัวยังอร่อยเลยวะ
เออ
ปูดองอันยองนะสมชื่อเขานะ ได้ยินมานานแล้ว
มาก
เป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยที่เรายังไม่ได้กินมั้ง
ใช่
อืม ฉันจะเก็บซีอิ๊วที่เหลือไว้ ฉันจะซื้อแซลมอนมาใส่
แช่
<laughs>
เธอเดี๋ยวฉันงงว่าฉันกินหมดก่อนเธอขนาดนั้นเลยวะ
ไม่เรากินด้วยกันบางทีฉันก็เออ
อ๋อตกใจ
กระเทียมโทนเปลี่ยนชีวิตเลยนะวันนี้
ใช่
อืม
กระเทียมโทนมันตัดเลี่ยนจริงๆนะทุกคน
ใช่
มันสามารถหาซื้อได้ตามแบบซูเปอร์หรือตลาดนัดนะคะ
ใช่ใช่
เอามากินกับแบบอาหารดิบๆอร่อยดี อืม
อร่อยมาก กุ้งอร่อยจนต้องเก็บมาให้ออยลี่เลยอะ
<laughs> แพ้กุ้ง
<laughs> ตอนนี้คนรู้แล้วว่าออยลี่แพ้กุ้ง ออยลี่แพ้กุ้ง No me no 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 อืม เนี่ย ตอนแรกมากินบ้านเธอฉันก็ได้ไข่ปลาแซลมอน
<laughs> ใช่ใช่
วันนี้ก็มีกระเทียมโทนนะปังปุริเย่มาก
เป็นคนชอบกินฟิวชั่นอะกระจังอะ
อืม
ชอบผสมอาหาร พอผสมแล้วมันอร่อยนะ
ใช่ อืม ล่าสุดเดี๋ยวปูปูปูดองอันยองขายกระเทียมโทนด้วยแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆนะเขาบอก เธอชอบน้ำจิ้มใช่ไหมล่ะ
มากน้ำจิ้มฉันแห้งเหือดแล้วเนี่ย
อืม จุด โอ้ยกินข้าวเยอะกันเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ
เรื่องช่วงนี้เขาไดเอทกันนะบอกเลยนะไม่ได้กินเยอะขนาดนี้ก็มาหลายมื้อแล้วนะอืม
อืมใช่ <laughs> มีสิทธิ์อะไรมาซื้อพร้อมกัน
อร่อย อือ ขอบคุณกระเทียมโทนจากมิกกนะคะ คุณผู้ชมครับสำหรับปูดองอันยองก็บอกเลยว่าอร่อยมาก
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเรากินพวกแซลมอนซีอิ๊วหรือพวกพวกแบบกุ้งซีอิ๊วนะ
ใช่ ใช่
ใครสนใจสั่งมากินก็ได้บอกเลยนะจิ้มซีฟู้ดอะปังปุริเย่มากนะ
อืม
โอ้ ก็วันนี้ขอบคุณ guzjung jiraa ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นอภิชาติแต่เพื่อนจริงๆเพื่อนอยากสักปากก็ไปสักปากเป็นเพื่อนเพื่อนด้วยใครสนใจอยากจะไปสักปากนะครับกับพี่เต้สักคิ้วอ้าวงงอาจจะฟังดูงงคือพี่เต้เนี่ยคือโดดเด่นโด่งดังในเรื่องของการสักคิ้วแล้วเขาก็เพิ่งเอาเทคนิคใหม่
อืม
Baby Lips มาจากเกาหลี
อืม
ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าสีดีไม่เจ็บและที่สำคัญสามวันลอก
ใช่ครับ ใช่แล้ว
อืมนะก็ติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ไปแล้วด้วยความอร่อยนี่หมดเกือบทุกอย่างเลยเหลือกุ้งไว้ให้ออยลี่หนึ่งถาดเท่านั้นเอง
<laughs>
แพ้กุ้ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย